โอ้ยเมื่อกี้นี่บอกว่าพระอาจารย์ว่าคันอยู่เวทีหันบอกเฮาสิหันหน้าใส่กันแล้วก็ผูกแขนกัน บัดนี้เวทีเพิ่นก็บ่เป็นคือเฮาไปสั่ง อันให้ผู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 ้คนเด้อ
พี่ยิ้มมาพี่ อยู่ยายนี่
อันผู้ใดยังบ่มีฝ่ายผูกแขน แต่อย่าฟ้าวไป ให้คนให้คนทางไทยเฮาสะก่อนผูกให้แน่ ได้แล้วบอกผู้บ่าว ได้เนาะฝ่ายผูกแขนฝ่ายมงคลได้อันนี้หัน เฮาฝ่ายอันนี้ถ้าเอามาจากวัดพระธาตุพนมไหน นะเอามาจากวัดพระธาตุพนม เออตีแน่ตีกินเหล้าแน่ตีแห้งๆ บอกแล้วตี ไอ้น้อยไอ้น้อย อ้วนดารา อามา
ครับขอบคุณครับ
อาจารย์ค่ะ ผู้ใดอยากผูกแขนก็เข้ามาเด้อ อันเดสวัสดีค่ะนี่นะขอให้ผู้เห็นเพื่อนลูกหลานเราจะเมืองหลวงพระบางนะคะนี่ไอ้ไฟเขามีเด้อ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ใดอยากได้ไฟมงคลก็เข้ามา ค่ะ เสื้อหยัง เสื้อหยัง โอ้ หนึ่งสองสาม
ขอใหม่อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ห้ามยกมือเพราะว่ามือบังฉัน
เอาแค่กดไลค์เอาแค่กดไลค์
หนึ่งสองสามกดไลค์ เออหัวแม่มือออกไอ้น้อยบ่มองไอ้น้อยบ่มีมองเข้า มาไอ้น้อยไอ้น้อยพี่มองแก้วมาเออเอามาเอามาเอามา
เอากดไลค์ต่อไม่ได้ยืนถ่ายบัตรประชาชน
อ่ะกดไลค์ยูเซอร์อัน
ถ่ายให้อยู่เลยวะ
บัตรนำบัตรเจ้ามีบ่
ส่งไปให้หน่อยเด้อส่งเฟซไป
บ่มีคนสิเขียนเอา สิไปบอกไอเดช ก็สิโทรไปโนไอเดชนั่นน่ะ จะได้บาทนี่มีแต่เว้าใส่ผักปิดบ่บ่นำบัตรเพิ่นนะไอเอกเอาเว้าบ่เป็นอันนี้นะ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะ